เอ๊ะ ตอนนี้แอปเป๋าตังเขาจะเปิดขายหวย 3 ตัวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับ หรือที่เรียกกันว่าสลากตัวเลข 3 หลัก หรือ N3 นั่นเองครับ ล่าสุดนะครับทางครม.ก็ได้เห็นชอบแล้วนะครับกับสลากรูปแบบใหม่ทั้ง L6 และ N3 ครับ โดยสลาก N3 ตัวเลข 3 หลัก หรือเรียกแบบชาวบ้านนะครับว่าหวย 3 ตัว จะมีเลขให้เราเลือกถึง 3 หลัก ตั้งแต่ 000 ถึง 999 ครับ โดยไม่ต้องกำหนดหมายเลขเอาไว้ล่วงหน้านะครับ โดยผู้ที่ซื้อก็สามารถเลือกหมายเลขแต่ละหลักให้ครบทั้ง 3 หลัก และก็เลือกแต่ละหลักได้ซ้ำกันได้ด้วยนะครับ ส่วนรางวัลนั้นก็ได้กำหนดรางวัลเอาไว้ 4 ประเภทด้วยกันครับ รางวัลแรกรางวัล 3 ตรง คือตรงเลขตรงหลัก ตัวเลขที่เราเลือกตรงกับตัวเลขที่ออกรางวัล 3 ตรง และหลักตรงกันทั้ง 3 หลักด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น เลขรางวัล 3 ตรงออก 1 2 3 ถ้าเราซื้อ 1 2 3 ก็คือถูกตรงตรงเลขแล้วก็ตรงหลัก รับรางวัลกันไปเลยครับ ประเภทที่2นะครับคือรางวัล 3 สลับ หรือภาษาชาวบ้านที่เรียกกันว่า 3 ตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ ก็คือตรงเลขแต่ว่าสลับหลักกัน โดยตัวเลขที่เลือกตรงกับผลการออกรางวัล 3 ตรง แต่หลักไม่ตรงกันทั้ง 3 หลัก อย่างเช่น ถ้าผลออกรางวัล 1 2 3 เราซื้อ 2 3 1 หรือ 2 1 3 ก็จะถูกรางวัลในประเภทนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ 1 2 3 ก็จะไปตรงกับรางวัลประเภทแรก 3 ตรง ไปรับรางวัลอันนั้นแทนนะครับ ไม่มีการรับซ้ำนะครับ ประเภทที่3นะครับรางวัล 2 ตรง หรือรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนั่นเองนะครับ คือตัวเลขที่เราเลือกซื้อตรงกับผลการออกรางวัล 2 ตรง และตรงกันทั้ง 2 หลัก ก็จะถูกรางวัลนะครับ อย่างเช่นผลรางวัลออก 1 2 3 เท่ากับว่าเลขรางวัล 2 ตรงก็คือ 2 3 ทีนี้เรามาดูที่ซื้อนะครับ ถ้าซื้อ 0 2 3 1 2 3 2 2 3 3 2 3 หรือ 4 2 3 ที่มีเลข 2 3 อยู่ 2 หลักท้าย ก็เรียกได้ว่าถูกรางวัล 2 ตรงกันไปเลยครับ และรางวัลสุดท้ายนะครับก็คือรางวัลหมายเลขพิเศษ จะออกรางวัลเพิ่มเติมให้ไปลุ้นกันด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง 4 รางวัลนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะระบุรางวัลได้นะครับ เนื่องจากว่าจำนวนรางวัลจะแปรผันไปตามจำนวนผู้ที่ซื้อสลาก โดยในแต่ละงวดนั้นทางสำนักงานสลากก็จะประกาศสัดส่วน การจ่ายเงินรางวัลในแต่ละประเภทรางวัลเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะมีการออกรางวัลในทุกวันที่ 1 และก็ทุกวันที่ 16 ของเดือนครับ และสลาก N3 นี้นะครับก็เป็นสลากประเภทสมทบเงินรางวัล นั่นก็คือถ้าหากว่ามีการออกรางวัลในงวดใด ไม่มีผู้ถูกรางวัล ก็จะนำเงินรางวัลที่จัดสรรไปสมทบเพื่อจ่ายเป็นเงินรางวัลในงวดถัดไป 1 งวดนะครับ โดยจะสมทบได้ไม่เกิน 1 งวด หากไม่มีผู้ถูกรางวัลอีก ก็ให้นำเงินสมทบรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ ส่งเป็นรายได้แผ่นดินไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งนี้นะครับการออกผลิตภัณฑ์สลากกินแบ่งรัฐบาล N3 หรือสลากตัวเลข 3 หลัก ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา เนื่องจากมีการจำหน่ายเฉพาะรูปแบบดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะครับ และเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน ได้ซื้อสลากแบบถูกกฎหมายกันมากขึ้น เพราะว่าผู้ซื้อสลากนั้นสามารถที่จะเลือกตัวเลขได้ตามความต้องการเลยทีเดียวครับ มีรางวัลพิเศษ แล้วก็จะได้รับรางวัลอย่างแน่นอนครับ ซึ่งก็คาดว่าการออกรางวัลสลากตัวเลข 3 หลักหรือ N3 นี้จะเริ่มใช้แล้วก็จำหน่ายในแอปเป๋าตังในช่วงปี 67 นี้นะครับ ส่วนสลากแบบ L6 หรือลอตเตอรี่ 6 นั้นก็ยังคงขายแบบใบตามแผง และมีให้เลือกซื้อแบบสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังเหมือนเดิมครับ เพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนหันมาซื้อสลากกันแบบถูกกฎหมาย และไม่ต้องทนกับเลขอั้นอีกต่อไปครับ